เบิ่งพี่น้องยาวไปพูนผักเสี้ยน ยาวไปนู่นยาวไปนู่นไปไกลๆพู้น หลายเด้อ อันเพื่อนสาว เพื่อนสาวเจอคนเฒ่าข้าแต่ผู้เฒ่าคุยนำบ่ได้เก็บผักเสี้ยนเบิ่งหนูเก็บนี่ เบิ่งหนูเก็บ ผักเสี้ยน เก็บเอางามๆเมื่อถานั่งแหละเนาะเออข้าแต่คุยกับผู้เฒ่าอยู่ ผู้เฒ่าติดใจ คนแก่เหงา เดินผ่านเราเราอยากคุยด้วย เราห่วงผักเสี้ยน เราเก็บผักเสี้ยนก่อนพี่น้องเฮาห่วงผักเสี้ยนเฮาเก็บผักเสี้ยนก่อน โชคดีเด้อผู้เฒ่าเดินมาเจอเราก่อน เราก็เลยได้คุยกับผู้เฒ่าเบิ่งบ่ถาละบ่ถานางละเก็บก่อนละเฮ้ยมีแต่ยอดงามๆพุทธามีแต่ยอดงามๆพุ่นน่ะเฮ้ยมีแต่งามๆเก็บถานางก่อนละเก็บเบิดจาก เก็บเบิดจากเขาละมาเด้อไผอยากเก็บไผอยากเก็บผักเสี้ยนงามๆก็มาเด้อเบิ่งมีแต่ยอดอวบๆเลยหมู่เจ้าเอ้ยนึกว่าปีนี้จะไม่ได้กินซะแล้ว นึกว่าปีนี้สิบ่ได้กินผักเสี้ยนซะแล้วหมู่เจ้าเอ้ยมาเด้อมาเด้อผู้ใดอยากเก็บมาเด้อจ้า ผักเสี้ยนฝรั่งจ้า